Hello everyone สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ก็เจอกับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากครั้งก่อนนะครับที่เราส่งคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ ฝึกท่องคำศัพท์ข้อ 13 ถึง 18 ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับใบงานเดิมใบงานที่ 4 นะครับ ให้ดูข้อ 19 ถึงข้อ 24 นะครับ โอเคนะครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 19 ถึง 24 อันนี้ครูเขียนคำศัพท์มาแยกไว้ให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง1รอบนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะครับ รอบแรกเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับ เริ่มที่ 19 นะครับ paper 20 นะครับ desk 21 globe 22 map clock chalk แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังช้าๆ อีก2รอบ อีกคำละ2รอบนะครับ paper paper desk desk globe globe map map clock clock chalk chalk นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ ท่อง คำศัพท์แบบนี้นะครับ แบบนี้ตามครูเลยนะครับ ก็คือออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วตามด้วย ความหมายภาษาไทยนะครับ พูดต่อกันไปเลยไปเรื่อยๆ จนครบ 6 คำนะครับ แบบนี้นะครับ paper กระดาษ desk โต๊ะ globe โลก map แผนที่ clock นาฬิกา chalk Chalk โอเคนะครับ เมื่อมาถึงจนครบทุกข้อนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็ ฝึกนะครับ ฝึกออกเสียงให้ได้นะครับ อย่างที่ครูออกเสียงไปเมื่อกี้นะครับ ฝึกหลายๆรอบนะครับ เมื่อนักเรียนออกเสียงมั่นใจแล้วว่าถูกต้องนะครับ นักเรียนก็ถ่ายคลิปเช่นเคยนะครับ ถ่ายคลิปของตัวเองออกเสียงนะครับ ตั้งแต่ข้อ 19 ถึงข้อ 24 เหมือนที่ครูออกเสียงให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วนักเรียนก็ส่งกลับเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้ครูตรวจแล้วก็ให้คะแนนต่อไปนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในคาบเรียนของเราในวันนี้นะครับ ก็ มีเนื้อหา เพียงเท่านี้นะครับ มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ 19 ถึง 24 มี 6 คำนะครับ โอเคเนาะนะครับ เดี๋ยวครูจะรอตรวจแล้วรอให้คะแนนพวกเราอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ